ด่วนเคลื่อนปกคลุมลาวเวียดนามคืนนี้ พรุ่งนี้มาแน่ถึงอีสานก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นเข้ามา จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ รวมถึงในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรก ที่บริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซียได้เกิดดินถล่ม ขณะที่หลายครอบครัวตั้งแคมป์ใกล้กับฟาร์มออร์แกนิก โกตง จายาเกนติ้งไฮแลนด์ รัฐปะหัง เกิดเหตุประมาณ สองนาฬิกายี่สิบสี่นาที สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากข้อมูลของตำรวจ มีคน หนึ่งร้อย คน ที่จุดตั้งแคมป์ เบื้องต้นช่วยเหลือได้แล้ว สามสิบเจ็ด คน คาดว่ายังคงมีผู้ติดอยู่ประมาณ หกสิบ คน เสียชีวิต สิบสาม คน จากข้อมูลล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ สาเหตุเกิดจากดินถล่ม น่าจะมาจากฝนในมาเลเซียเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงปรากฏการณ์ polar vortex แผนที่สภาพอากาศทั่วโลก หลายพื้นที่หนาวจัดและหิมะตกหนักในสื่อสหรัฐและยุโรปที่กำลังลงข่าว เรียกว่า polar vortex กำลังเกิดขึ้นในสตราโตสเฟียร์ทำให้ความเย็นตามฤดูกาลทวีความรุนแรงขึ้น และจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในฤดูหนาวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะในสหรัฐและยุโรป polar vortex คือหนึ่งในปรากฏการณ์สภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนที่เกี่ยวข้องโดยตรง และเป็นผลกระทบที่เกิดจากอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่สูงขึ้น อุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรอุ่นขึ้น จนกระทั่งน้ำแข็งในขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็ว และเกิดกระแสลมวนที่เรียกว่า polar vortex ที่ไม่สมดุลได้พัดพาอวกาศที่เย็นจากน้ำแข็งที่ละลายไปยังภูมิภาคอื่นทั่วโลก polar vortex เกิดขึ้นได้อย่างไร polar vortex หรือลมวนขั้วโลกนั้น เป็นกระแสลมที่มีความรุนแรงหมุนทวนเข็มนาฬิกา รอบเหนืออาร์กติก ราว ห้าสิบ กิโลเมตร และมีบทบาทในการเก็บรักษาลมเย็นไปที่ภูมิภาคอาร์กติก และไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเข้ามา ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ในวันนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย ภูกระดึงในวันนี้ แปด องศาเซลเซียส ได้เกิดแม่คะนิ้ง น้ำค้างแข็ง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยในวันนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลมหนาวมาก อุณหภูมิลดอย่างต่อเนื่อง เช้าวันนี้ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย ได้มีหมอกปกคลุม อากาศยังคงหนาวเย็น ชาวบ้านต้องมาก่อไฟผิงคลายความหนาว ซึ่งยังคงมีอุณหภูมิลดลงต่อเนื่อง อุทยานแห่งชาติภูกระดึง แปด องศาเซลเซียส ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย อำเภอภูเรือจังหวัดเลย แปดจุดห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุทยานแห่งชาติภูเรือ เก้า องศาเซลเซียส ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยจะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นแล้วนะครับ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา โดยเฉพาะนะครับ จะเริ่มจากฝั่งตะวันออก สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งนะครับ โดยจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ในช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเข้ามาก่อนนะครับ และหลังจากนั้นตั้งแต่บ่ายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งนะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกาะสอง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตะกั่วป่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตรัง สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หาดใหญ่ สามจุดเก้า มิลลิเมตร และยะลา สามจุดแปด มิลลิเมตร ต่อไป สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เน้นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก สุราษฎร์ธานี ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร บ้านนาสาร สามจุดเก้า มิลลิเมตร พังงา ห้า มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดสี่ มิลลิเมตร กระบี่ สามจุดสี่ มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช ห้าจุดสาม มิลลิเมตร ชะอวด หกจุดเก้า มิลลิเมตร พัทลุง หกจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตรัง สี่จุดสี่ มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ หกจุดสาม มิลลิเมตร หาดใหญ่ เจ็ด มิลลิเมตร และปัตตานี แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ต่อไป สิบแปดนาฬิกา สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เน้นชะอวด ห้าจุดสาม มิลลิเมตร ตรัง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร พัทลุง เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ แปดจุดสาม มิลลิเมตร หาดใหญ่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ปัตตานี เก้าจุดหก มิลลิเมตร ยะลา แปด มิลลิเมตร และนราธิวาส เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร และคลื่นลมทะเลจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ บริเวณพื้นที่อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ ฝนตกหนักคลื่นลมแรงแล้ว พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากจีน ที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ โดยจะเริ่มจากในคืนนี้นะครับ จะเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุม ถึงบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน รวมถึงเวียดนามทางตอนบน ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโซปาสคาล ที่เริ่มแผ่ลงมาแตะในบางส่วน ของบริเวณพื้นที่เวียดนาม รวมถึงลาวแล้วนะครับทางตอนบน และหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ จะเริ่มแผ่ขยับลงมาเรื่อยๆ แผ่ลงมาแตะพื้นที่บริเวณภาคอีสานทางตอนบนก่อนนะครับ โดยเฉพาะเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบน ลาวตอนบนรวมถึงเวียดนามทางตอนบน ระหว่าง หนึ่งพันสิบแปด จนถึง หนึ่งพันยี่สิบแปด เฮกโซปาสคาล จะทำให้ในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามา โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ และจะค่อยๆกระจายไปที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกตามลำดับ โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ก่อนที่จะเริ่มกระจายตัวไปที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้คลื่นลมจะแรงตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนะครับในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกก่อน ดังนั้นอุณหภูมิจะเริ่มลดลงก่อน บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ประมาณ หกถึงแปด องศาเซลเซียส ในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนะครับ บริเวณพื้นราบ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ จนถึง สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ โดยจะเริ่มจากในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดทั้งช่วงนะครับ ภาคเหนืออุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า แต่จะมีอากาศเย็นเข้ามา อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้า จากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า จากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคก่อนนะครับ บริเวณสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดทางตอนบน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ